ทุกวันนี้คนวัยทำงานมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่เสี่ยงกับโรคภัยต่างๆ ค่อนข้างมาก ทั้งการใช้ชีวิตนอกออฟฟิศอย่างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โรคระบาดต่างๆ หรือในออฟฟิศอย่างภาวะความเครียดจากการทำงาน นั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานๆ โดยไม่ขยับร่างกาย หรือจะเป็นจากการทานอาหารจำพวกของมัน ของทอด น้ำอัดลม น้ำหวาน ซึ่งทั้งหมดนี้อาจก่อให้เกิดโรคภัยตามมาได้ทั้งสิ้น แล้วประกันที่บริษัทให้จะเพียงพอไหมนะประกันที่บริษัทหรือองค์กรมีให้จะเป็นประกันกลุ่ม โดยความคุ้มครองของประกันกลุ่มส่วนใหญ่จะเป็นในรูปแบบของประกันสุขภาพหรือประกันอุบัติเหตุ ซึ่งจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในส่วนของค่ารักษาพยาบาลในกรณีที่เจ็บป่วย หรือได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุได้ ตามวงเงินค่ารักษาที่บริษัทหรือองค์กรเลือกไว้ให้ แต่จะไม่ได้ความคุ้มครองในกรณีว่างงาน หรือเมื่อสิ้นสุดสถานภาพพนักงาน และค่าเบี้ยสำหรับประกันกลุ่มที่บริษัทหรือองค์กรออกให้ จะไม่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ ดังนั้นจึงควรศึกษาเพิ่มเติมจากกรมธรรม์หรือสอบถามจากแผนก เอช อาร์ ของบริษัท เพราะความคุ้มครองอาจมีความแตกต่างกันออกไปในแต่ละบริษัทได้ค่ะ เพราะการเจ็บป่วยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ อีกทั้งค่ารักษาพยาบาลในปัจจุบันก็สูงขึ้น ซึ่งสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลที่มีอยู่อาจไม่เพียงพอต่อการรักษา ประกันสุขภาพจึงเป็นอีกตัวเลือกที่ดีที่เพิ่มความอุ่นใจให้กับเพื่อนๆได้ และลดความกังวลทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นจากค่าใช้จ่ายในการรักษาที่ไม่คาดคิด และเบี้ยประกันสุขภาพยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริงสูงสุดถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ถ้าไม่อยากให้เงินที่หามาได้จากการทำงานหนักหายวับไปกับการดูแลรักษาตัวเอง จึงควรวางแผนให้ดีตั้งแต่วันที่สุขภาพแข็งแรงนะคะ และควรศึกษาเพิ่มเติมพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อประกันด้วยนะคะ หากต้องการประกันสุขภาพดีๆ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ SCB สาขาใกล้บ้านคุณ หรือคุยกับพนักงานสาขาง่ายๆ ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องรอสายกับช่องทางใหม่ง่ายกว่าเดิมเพียง at SCB Connect เลือกบริการยอดนิยมนัดปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ เลือกวันและสาขาที่สะดวกเพียงเท่านี้ก็นัดหมายคุยกับพนักงานสาขาได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้ว